โอเคครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม ICalOSz นะครับผมซึ่งวันนี้เรามาเล่นเกม Angel of the Stick นะครับผมซึ่งวันนี้ผมลงไปสามคลิปเลยนะอันนี้เป็นคลิปที่สามนะคุณผู้ชมซึ่งทำไมถึงถามว่าทำไมผมถึงลงเยอะนะวันนี้เพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่วันเดี๋ยวผมต้องไปเรียนแล้วไงผมอาจจะไม่ได้อัดคลิปสักพักหนึ่งนะครับโอเคไปเริ่มกันเลย เออ จิ้มตรงนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงขอปิดเพลงก่อน นี่ บี เอ็ม จี ปิดเลยโอเค เออ ซื้อตัวอื่นได้ไหม <laughs> ซื้อตัวอื่นได้ไหมถามจริงซื้อตัวอื่นได้ไหมไม่อยากซื้อตัวนี้เหมือนเหมือนมีชะตากรรมอะไรกับไอ้ตัวนี้ไปแล้ว เหมือนผมเคยเล่นมัน แต่มันก็เท่นะโอเคไปเริ่มกันเลยซื้อตัวนี้แหละไป บวกนะ ready to the next battle โอเคเฮ้ยแป๊บนึงขอเปิดเสียงกันนะคุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชมมา ต่อยเตะนี่ไงล่ะ โอเค ถ้าเสียงไม่ตรงกับภาพขออภัยด้วยนะคุณผู้ชม ไอ้จ้าเออเฮ้ยจ้าเออได้อยู่เหมือนจำท่าได้อยู่จากไอเกม Stickman ที่มันมีปืนใช้อะ ที่มันไม่ต้องซื้อตามตัวละครอะเออมันไม่มันไม่เอ้ยเตะเออ มีประสบการณ์การเล่นมาก่อน <laughs> ถ้ามีความอยากขออภัยด้วยครับคุณผู้ชมเพราะว่าอาจจะอินอินนิดนึง เอ้ยไอ้โอ้โห ต่อยอย่างไกล ต่อยไม่โดนเลย โอ้โห ฮึบไอ้จ้ากระทืบกระทืบกระทืบอ้าว ตายแล้วเหรอ พี่ เหมือนที่ซันจิเคยบอกไว้มือไว้ใช้ทำกับกับข้าวแต่ว่าเท้าไว้สามารถโจมตีได้ ไม่เกี่ยวสิ นี่ถ้าเตะแบบคาซุยะ ไอ้ โคตรเหมือนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจับโยนได้ นี่ นี่มานี่ มานี่นี่ นี่ อ้าวอีกตัวหนึ่งหัวแตก อ้าวคู่เลย โอเคได้คอมโบใหม่แล้ว อ้าว จบแล้ว จ้า ได้อะไรมาเนี่ย โอเคเหมือนเราจะได้ skill มา มาใส่ skill ก่อนนะเพิ่มเสียงหรือยังเสียงเท่าไหร่อ๋อเสียงเท่าเดิมโอเค ใส่ skill ครับผมเดี๋ยว login มาเฟซบุ๊กด้วยเหรอเอ๊ะเหมือนจะอัปเกรดได้แต่นะคุณผู้ชมขอดู stat combo อะไรมันก่อน เวลสองมีเวลสองด้วยเหรอไหนลองอัพดูสิ โอ้อัพได้อัพเลย ต้องอะไรเท่าเท่าไหร่ อี พี สามพัน อยากได้ตัวละครอื่นมาเล่นบ้าง โอเคดันสองปลดล็อกแล้ว เฮ้ยพลัง โอ้ เปิด auto ต่อสู้ได้ไม่เอาไม่เปิด auto ไม่มันต้องเล่นเอง มาเด้ ไอ้ย่าเอาหือเตะคู่กระทืบอ้าว โอ้ยโอ้ย มันนี่ มันนี่ดิมันเอา จับทุ่มไม่ได้แล้วเนี่ยมันเตี้ย จับทุ่มไม่ได้ นี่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 เออ โอเคครับ ต่อเรื่อยๆนี่ เออเดะย่าอึ๊บตุ้ม อ๋อโอ้โหนี่เหรอกล้ามากใช่ไหมเนี่ย เออล้มเลย โอ๊ย ซ่าซ่า นึกว่าน้ำเขียวแฟนต้าเอ้ยไม่ใช่ โอเคไปอยู่ ทุ่มกระทืบไม่อ้าวไม่ได้นึงขอลองคอมโบนี่หน่อย ทุบโอ้โหหลบพอดีเหรอฮะ ไม่ไหวแล้วนะโดนเพื่อนมาแทนทีนี้ โอเคต่อต่อ อ้าว ตายแล้ว มัน จบแล้วเหรอ เราปรับให้มันออโต้วิ่งได้ใช่ไหม โอเคนี่ไงเข้าเส้นชัย เข้าเลย โฆษณามาแน่ๆเลยเนี่ย ตัดแป๊บเอ้าโฆษณาไม่มา งงเลย แววอัพได้อ๋อนี่เลือด โอ้ย พีอัพตรงนั้นโอ้ยว่า อี พี อัพตรงไหน โอเคไปเว็บสามกันต่อ เฮ้ยไอตัวนี้ไม่เหมือนคนอื่น แต่ก็ดูโอ้ โหมันมีดาบ ตีมัน ตีมัน ระเบิด วันนี้ ล้มหนึ่งสู้โอ้โห ใช้เท้าสู้ดาบ นิ้วไว้ก่อน สมัดเหรอฮะมาสิตี เฮ้ยอ่ะอ๋อโอ้โหกำลังจะโชว์เทพ มันไม่ กระทืบเอ้ยจับจับจับล็อกมันเออ ไอตัวดาบไม่ต้องมาทำเท่มานี่ กระโดดเป็นจิงโจ้เลยนี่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  มันไม่เออเออ combo combo เล่นเล่น Tekken มาเยอะเล่น Tekken มาเยอะนี่ต่อยต่อยเตะเตะกระแทกกระแทกปุ้มปุ้มปุ้มกระเทีย มันเกี่ยวปะว่าเล่น Tekken มาก่อน <laughs> ไม่น่าเกี่ยวนะ อุ้ยกระโดดหลบอุ้ยเมื่อกี้กระโดดหลบ สุดยอด ใช้ท่าแอนิเมชั่นพอดี อืม ยังไม่อีกยังไม่ตายอีก มานี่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  รู้สึกว่าเงินเราจะพอซื้ออีกตัวหนึ่งแล้วนะ ย่อจิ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 จ้วง นี่นี่นี่เออ combo ต่อยก่อนต่อยก่อนเตะเตะต่อยต่อยกระแทก กระโดดเตะกระโดดเตะ combo สองโอ้โห อย่างก็เล่นคาสิยะเลยเนี่ย <laughs> ถ้ามีถุงดึงแดงนี่ใช่เลยอ้าว โอเค next one โอ้เหมือนมันมีเลือดเลือดฮิวเลือดด้วยเนาะ มี เอช พี ให้อัพด้วยโหลเท่เอ้ยลองลอง unlock อันนี้สิ ไอตัวนี้คือ เอช พี โอ้ attack damage ใช่ไหมเอ้ยเท่ ซื้อก่อนโอเค team battle อ๋อมี team battle ด้วยเหรอ อ้าวค้างเลย <laughs> กด team battle แล้วค้างหมายความว่าไงเนี่ย ไม่นะ team battle ทำฉันค้าง team battle ทำฉันค้างโอเคไปเริ่มตาสี่ก่อน อ้าว อ้าว ขมับเลยโอ้ยค้าง